ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ Maxxcamp ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยว งานลอยกระทง ที่สุโขทัยนะครับ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีนี้จัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า นะครับ ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยว จากทั่วโลกนะครับ เข้ามา ใช้บริการ นะครับ ค่อนข้างเยอะมาเที่ยวกันนะครับ ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้วันนี้ที่พักที่เราจะมาพักก็จะเป็น สวัสดีสุโขทัยรีสอร์ทนะครับ ซึ่งเป็นห้องที่เราเช็คแล้วว่าค่อนข้างดีค่อนข้างมาตรฐาน นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ก็ภายในห้องพักก็ ถือว่าดีนะครับ อันนี้ผม ดูเป็นห้องสองเตียง ห้องสองเตียงเนี่ยจะมีเตียงเตียงหนึ่งนะครับ แล้วก็เตียงหนึ่งก็คือเตียงสอง นะครับ สองเตียงนี้สำหรับ สองท่านนะครับ แต่ถ้าต้องการเตียงเสริมเนี่ย ก็สามารถแจ้งทาง โรงแรมได้นะครับ ก็จะมีเพิ่มเตียงเสริมให้ อันนี้วันนี้เรามาสองห้อง เรามาห้อง เรามาห้องสามนะ เรามาห้องสามกับห้องสี่ ซึ่งอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องลูกๆนะครับ อันนี้เราก็ลองดูว่า เป็นยังไง อันนี้เป็นโซน เป็นโซนห้องโดยรวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ ทำครัว กาแฟนะครับ ประมาณนี้ ครับ เป็น กาแฟแล้วก็ ไฮไลท์อันหนึ่งก็เป็นเรื่องของตัวห้องน้ำ ห้องน้ำค่อนข้างที่จะ สะอาดนะครับ ห้องน้ำค่อนข้างที่จะสะอาด เป็นห้องกระจกมีน้ำอุ่นให้ นะครับ คืนหนึ่งก็ตอนนี้ก็พันหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะครับ ต่อสองท่าน นะครับ เตียงก็มีความนุ่มครับ เตียงเป็นเตียงสปริงเลยครับ โอ้โห เตียงเป็นเตียงสปริงเลยครับ ได้อยู่ โอเค ถ้าบอกว่า ลูกค้าหรือเพื่อนๆแฟนคลับ Maxxcamp ท่านใดครับที่อยากจะลองมาเที่ยวสุโขทัยแล้วก็ลองมาเข้าพัก เราก็ขอแนะนำนะครับที่โรงแรมสวัสดีสุโขทัยรีสอร์ทนะครับ ซึ่งก็อยู่ห่างจากทางอุทยานศรีสัชนาลัยประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโล นะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลมาก ช่วงเย็นๆก็สามารถไปเที่ยวงานได้นะหลังจากไปเที่ยวงานเสร็จก็ กลับมาที่ห้องพักได้นะครับ นะครับที่ห้องพักมีบริการรถนะครับไปที่งานโดยที่เราไม่ต้องเอารถไป นะครับก็ ถ้าเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลอง search หาดูนะครับสวัสดีสุโขทัยรีสอร์ทนะครับผม ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเราจะไปเที่ยวงานสุโขทัยกันนะครับสำหรับ Maxxcamp วันนี้ สวัสดีครับ